นี่แหละก็เรียกอนิจจังความไม่เที่ยงของก้อนหินวัตถุ รูปเนี่ย เป็นทุกขังมันจะทนอยู่ไม่ได้มันจะต้องเสื่อมไปโดยกาลเวลาเป็นทุกขัง นี่เป็นอนัตตาไม่มีใครเป็นเจ้าของมันจะเสื่อมไปผุไปพังไปเป็นก่อดินเอาดินมาก่อดินมันก็ลงสู่ดินมันไม่เป็นศาสนา แต่คนเข้าใจผิดที่ว่าศาสนาเป็นวัตถุไงเป็นรูปไง แต่พระเจ้าบอกว่าสังขารเนี่ยอันนี้ก็สังขารไง ปรุงขึ้นมาจากพระเจ้าแผ่นดินคิด พระเป็นคนปรุง พระเจ้าแผ่นดินเป็นนายทุน ประชาชนทั้งหลายก็เป็นแรงงาน พอเป็นแรงงานพอไปปรุงแล้วก็ทิ้งไปในโลกไม่ใช่ศาสนา แต่คนเข้าใจวัตถุเป็นศาสนานะเป็นศาสนาวัตถุ พอมาก็ป้องกันพม่าไม่ได้ก็หนีไปพม่ากลัวพม่าหนี ไปหาเมื่อ วัดร่าง พม่าตอนนั้นเมื่อเรา พอเองชนะก็ไปตอนนั้นมันเอามา พม่าก็ตายหาเมื่อแล้วนะพวกนั้น แล้วเหลืออะไรเหรอคนนี้เหลือซากอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ความว่างเปล่านี่ไม่มีตัวนี้ไม่ดู พอศาสนาพุทธก็เห็นในนี่ไงนี่ เสื่อมไปสิ้นไปแล้วก็ไปสู่ความมาปัสสลายไปไม่ได้ดู ศาสนาคือตัวนี้อะไรเนี่ย รอบๆเนี่ย โอบอุ้มไว้นี่ อากาศที่ห่ออยู่นี่ไงไม่ได้ดู อากาศธาตุเพราะวิญญาณธาตุถึงไปตัดเป็นสี่เหลี่ยมมั่งเป็นเสามั่งเป็นอะไรมั่งนี่วิญญาณธาตุ จับจองทำไมตอนนั้นน่ะ
ใช่
จองผัวจองเมียไม่พอมาจองก้อนหินอีก ยุคนี้เป็นยุคศิลาแลงปกติศิลาแลงนี่จะเป็นไอเทวสถาน ของพุทธจะเป็นไอตัวนี้ของพุทธจะเป็นอิฐมอญเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ยุคนี้เป็นยุคที่เขาจะใช้ไอ้ตัวนี้เหมือนกับเทวสถาน ปกติเทวสถานมันจะใช้ไอ้ตัวศิลาแลง ตัวนี้มันจะแข็งแกร่งกว่าไง
อืม
จะไปปรุงมั้งแหละ ดูนี่ ไปเหลาได้ไงไม่ใช่ไรเหลาอะไรแต่อ้วนนะมีเครื่องเจียไหมสมัยนั้นมีแต่ซัก
อืม
ไม่มีหรอกครับ
นู่น
ถากให้เป็นเหลี่ยมนะ
นั่นแหละนั่นแหละคือลูกท่านหลานเธอเท่านั้นน่ะแต่ละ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 ลูกท่านหลานเธอคนละลักแล้วละเนอ เอาคนนั้นเนอคนละลักเนอลูกเนอลูกเนอแหละ สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์เกิดมาชาติหน้าฉันใดจะเจอพุทธศาสนาเราจะได้เจอศาสนาพระศรีอานในอนาคตการนั่นเธอ คอยให้อาเนอเท่าไตหาสา <laughs> ตายทิ้งซะ ศาสนาพุทธที่ไหนมาคอยจนอ่านอย่างนี้นี่นี่นี่ลงอุโบสถและบวชพระที่นี่ วัดนี่นะ
ครับ
โบสถ์ เจดีย์ เขตรอบนอกเขาเรียกเขตสังฆาวาส พระจะอยู่รอบนอกปลูกกระท่อมเล็กๆๆๆอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นเจดีย์สำหรับทำประกอบพิธีกรรม ตอนที่เวียนเทียนประทักษิณ ตอนที่ฉลอง ตรงนี้ประกอบพิธี ในด้านบวช ลงปฏิโมกข์ นะศาลาลายตรงนี้ ตรงนี้ที่ทำบุญพระก็จะมาอยู่ตรงนี้ นะเนี่ยตรงนี้จะใช้ตรงนี้ ตรงนั้นประกอบพิธีกรรมอย่างเดียว ประกอบพิธีผสมพราหมณ์กับพุทธผสมกันเป็นพุทธ ไอ้ที่เจาะรูเจาะรูเนี่ยเอากระดูกยัดใส่ เห็นไหมมีรูรูไหม เจาะเพื่อยกด้วยเจาะเพื่อกระดูกประจุด้วย ช่างแต่ละตัวนี่เป็นที่บรรจุกระดูกทั้งนั้น กะว่าไปอยู่แล้วจะขึ้นสวรรค์ไง เพราะเมืองไทยถือว่าช้างเป็นสัตว์พาหนะที่มีบุญคุณต่อกษัตริย์ที่มีบุญคุณต่อประเทศ ยิ่งใหญ่ถ้าใครสร้างช้างเนี่ยวัดช้างล้อม มันจะขึ้นสวรรค์แล้วมีช้างเป็นวิมานลอยอยู่ในอากาศ พวกที่อธิษฐานตายหามาแล้วแหละเจ้าอธิษฐานอธิษฐานจ้ะเดี๋ยวก็จิตตายหาคือกัน
ไม่อธิษฐานก็ตาย อธิษฐานตาย
ดูมันได้กำแพงล้อมเลยกำแพงล้อม วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่ มีระดับแหละ
สมบูรณ์
พระเจ้าแผ่นดินก็ให้คุณมา ไอ้นั่นน่ะเจดีย์รอบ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 น่ะที่ไว้กระดูกนะ ไว้กระดูกของที่ไปรบ ชนะระดับนะมีระดับนะ คนมีระดับนั่นน่ะ บรรจุไว้นะ
เดี๋ยวไปผ่าน
เห็นไหมเหมือนเจดีย์ลายรอบๆนะ อันนู้นก็ทำอีกอันนึง
เออ
พระพุทธรูปวางอยู่ตรงนู้นอีกที่นึง นี่ศาลาลาย อันนู้นจะเป็น เจดีย์ แล้วก็ทำอุโบสถบางทีจะใช้ตัวนั้นด้วยอุโบสถอาจจะเป็นตัวนั้นตัวนี้อาจจะเป็นศาลาลาย ทำไม่หยุดไม่หย่อนเลยเด็ก ทำจนตายเลยเด็ก <laughs> เหมือนวัดทั้งหลายเห็นไหมอาจารย์
ครับ
ทำจนตายพงนี่ก็ทำจนตายนี่
ครับ ครับสั่งจนจบสิ้น
ไอ้ที่เอามานี่ตายหามานี่เราทำอยู่นี่เคยมีวางนี่ เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเสร็จแล้วก็รุ่มเร่งอยู่นี่เลยเด็ก บาใหญ่อยู่นี่เลย
คงจะเดินไขว่เขเตนังอยู่แถวนี้ครับ
ว้ายตายมาเลียกินตายหาอยู่นี่เลยเด็ก หามกันมาจัดงานฉลองนี่อุ้ยสนั่นหวั่นไหวเด็กโต๊ะทุ่งทุ่งโต๊ะทุ่งทุ่งอยู่นี่เลยเด็ก ตีกองตีระนาดข้อกองระรุมอยู่เนี่ยเด็ก
เจ้าขึ้นเกียนมานอน
ถึงเกียนมันนอนเลยเด็ก
นอนดูนะนอนมันเลย
จุดพุจุดตะไลละตุ่มละต่ำละเด็กเอากระบอกไม้ไผ่มาใส่แตกตายหาหมดเลย
เออทับเกียนนะระดับเกียนมีเกียนระดับ
โอ้ยเจ้านายตรงนี้มีเกียนมีช่าง ทำให้ก็เดินมาเป็นขบวนเลยเลย มาต้องมาเป็นฝูงมากลัวเขาปล้น มันนอนอยู่นี่เลยเอาบุญใหญ่
เดินไปฝังที่มานะเดียว เดินตัดทุ่งนา
ตามกันไล่